มากันอีกครั้งนะครับผมกล้าคนไทยเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาอยู่กันเหมือนเดิมนะครับ กับ การอยู่ใน Garena เหมือนเดิมนะครับ กับผมสอนไป2คลิปแล้ว ตอนนี้ผมมาสอนการเริ่มสตรีมมิ่งนะครับสตรีมมิ่งเกมนั่นเองครับ ก็ตอนนี้ผมจะใช้ของ DJ Killer เอ้ยใครอ๋อ ไอฟอง ที่ DJ ช่างมันเถอะก็ชื่อเท่อยู่ ก็ มาอยู่กับ DJ Killer มาซีครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนไปก่อน ดูเลยครับเขาจะมาไหม ถ่ายคลิปกัน ถ่าย คลิป กันฟ้องถ่ายคลิปกันปะถ่ายอยู่ไอสัตว์เงียบถ่ายอยู่ ก็ ฟ้องไม่ต้องตามกูมานะก็นี่คือเพื่อนผมนะครับ ไปห้องล่างนะครับ อันนี้ก็คือห้องสตรีมมิ่งเกมที่ผมสร้างไว้อยู่นะครับ ใครจะเข้ามาก็เข้าได้นะครับ การดูอะไรของไอ้ เพื่อนผมนะครับ อันนี้มันก็ไป มันรู้สึกเมาส์มันแปลกๆว่าไงแป๊บนึงครับ ทำเมาส์ก่อนแป๊บนึง เมาส์มัน อันนี้กันนะ ก็โอเคละ โอเค การเริ่มสตรีมมิ่งนะครับ เราก็เข้าไป เดี๋ยว จากนั้น เดี๋ยวผมจะปรับเหมือนเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเลยมันปรับเป็นไงบ้าง ให้ดูเลย นี่ตอนแรกมันมีอันนี้ ผมจะให้ดูหมดเลยนะครับ มีเนี่ยอันเดียวเนี่ยครับ นี่อันเดียว นี่กดไป เนี่ยมันจะ ทำไมไม่เข้าวะ เฮ้ย นี่กูลืมเคลียร์ละ มันไม่ค่อยเข้าครับ นี่เลยนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ อันนี้ ก็การเข้าไปนี้ก็เข้านี้ อันนี้อยู่แล้วนะครับซิงมิงซงซังซุงชิงอะไรของเขาไม่รู้ ช่างมันเถอะ ก็แล้วแต่เขานะครับ DJ ฟ้องของเขานะครับ ช่างมันเถอะ ก็เป็นสตรีมมิ่งนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอขึ้นไป คุณจะเห็นเริ่มสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับ เริ่มสตรีมมิ่งท้อกำลังฟังเมื่อฟังก์ชันนี้กำลังอัปเดต อันนี้พอผมอันนี้ปั๊บแม่งค้างเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอตัดแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้เอา YouTube ผมใส่นะครับ ไม่ต้อง YouTube ผมก็ได้นะครับ เอาชุดคนอื่นก็ได้ พอนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ จบนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ